สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะเนาะ มื้อนี้มาดามฝรั่งขี้นกสิมาเว้าให้ฟังต่อเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีบรรยากาศในสวนค่ะ นั่งอยู่บ้าน ฝนตกริน ฝนตกรินก็เลยบ่ได้เลาะ <laughs> มื้อนี้บ่ได้เลาะ ฝนตกริน มันเมียกมันจื้นก็เลยบ่อยากย่างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็สิเว้าให้ฟังก่อนว่า ก็มีคอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะว่า เสียงเบาไป เสียงเบาไป เสียงมาดามนี่เว้าเบา หรือว่า ก็พยายามเว้า แต่ว่าบางคนก็ว่าให้ซื้อไมค์เด้อค่ะ อันนี้ก็เอาสายอัน อิหยังล่ะ สายสมอลทอล์ก เฮ็ดตามที่น้องสาเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณน้องสาเด้อค่ะ ที่แบบบอกให้มาดามเข้าใจ คือว่ามาดามนี่เฒ่าแล้ว มาดามนี่ก็บ่ทันเทคโนโลยีไอทีอิหยังล่ะค่ะ ไมค์ที่ว่านั่นก็บ่ทันมีเนาะค่ะเนาะ บ่ทันมี แล้วก็มีอีกสองคอมเมนต์มาว่า เป็นหยังจั่งเว้าแต่ภาษาอีสานแท้ ฉันฟังไม่เข้าใจ ดิฉันฟังไม่เข้าใจ พูดภาษากลางด้วยได้ไหม สนีนะว่านะ ต่อไปนี้มาดามก็อย่าสิว่ามาดามกะแดเด้อค่ะ มาดามก็สิเว้าสองภาษาเนาะค่ะเนาะ เอาเทิงภาษากลางภาษาบ้านเฮารวมกันเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นได้เข้าใจ ให้เพิ่นได้เข้าใจในสิ่งที่เฮาเว้าเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณคอมเมนต์เข้ามาที่ว่า ทั้งสองคอมเมนต์ล่ะค่ะ สองสามคอมเมนต์เข้ามา เว้าค่ะ เว้าต่อ หลังจากที่มาอยู่ มาฟินแลนด์เนาะค่ะ วีซ่าผ่าน 1 เดือนเนาะค่ะเนาะ วีซ่า โอ้ บ่ถึง วีซ่าผ่าน 17 มื้อ ลืมคาว วีซ่าผ่าน 17 มื้อเนาะค่ะ แล้วก็มาถึง มาอยู่ได้ประมาณ ก็นอนพักได้ประมาณ 2-3 มื้อเนาะค่ะ มันเมื่อย เฮาบ่เคยนั่งเครื่องไกลๆแบบนั้น เฮาก็เมื่อย เฮาก็ล้า ก็นอนพัก ก็บ่ได้ไปไส ตอนแรกๆก็เพิ่นก็พาไปห้างใกล้บ้านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็พาไปซื้อข้าว บอกว่าเฮาต้องกินข้าวเด้อ เฮาสิกินบักเปรูน่าคือเพิ่นบ่ได้ เปรูน่า เปรูน่าคือมันฝรั่ง เพิ่นก็จะเอามาต้ม เอามาต้ม แต่ละบ่ค่อยสิกินเป็นแบบบดใส่นมเนาะค่ะเนาะ ลาวสิกินเป็นหน่วยๆมันเลย อบไก่ ซื้อไก่มาเป็นน่องๆก็มาอบ อบแล้วก็เอาเปรูน่าวางข้างๆ ก็บีบซอสลงก็กิน คือว่าเฮาบ่อยู่ท้องค่ะ มาดามนั่นชินกับการกินข้าว กินข้าวแล้วเช้า เที่ยง แลงกินข้าวจั่งซี้ พอเฮามาเจอจั่งซี้ เฮาก็แบบ บ่รู้ว่าเฮา มันบ่อยู่ท้องค่ะ เพิ่นก็เลยว่างั้นฉันจะพาเธอไปห้างไปซื้อข้าวก็ซื้อข้าวมาหุง ข้าวบ้านเพิ่นก็บ่นิ่มคือบ้านเฮาเด้อค่ะข้าวบ้านเพิ่นเป็นสีแข็งๆบัดนึง ก็กินได้อยู่ก็กินได้สำหรับเฮาก็กินได้หรือว่าเฮาซื้อบ่ถูกไอ้ยี่ห้อที่มันนิ่มๆเนาะค่ะเนาะ ก็ อยู่มาอีกเพิ่นก็เลยว่า ฉันจะพาเธอไปดูเรือนะว่าซั่น มันเป็น ไปดูเรือมันเป็นเรือ ที่เขาเที่ยวจากตัมเปเร่มา แล้วก็มาถึงตรงนั้น สะพานสำหรับรถข้ามไปทั้งสองฝั่งน่ะ มันก็จะเปิดอ้าออกค่ะสะพานจะเปิดอ้าออกเสียแบไว้จังซี่ล่ะบัดนี้เรือมันก็จะผ่านเข้าไป พอเรือผ่านเข้าไปแล้วมันก็จะฮุบเข้ามาคือเก่าจังซี่ค่ะ เนี่ยเพิ่นพาไปเบิ่ง แล้วก็ไปกินไอศกรีมไปนั่งเว้ากันแล้วเพิ่นก็ไป กินกาแฟตามประสาเพิ่นล่ะอยู่นั่นจะมีร้านกาแฟอยู่2ร้านเนาะค่ะเนาะ มีร้านกาแฟร้านอาหารร้านแฮมเบอร์เกอร์แบบเป็นที่ท่องเที่ยวเล็กๆแถวสำหรับคนคุรุแถวโมโรยเขาจะไปกันเนาะค่ะ เสร็จแล้วตรงนั้นน่ะ บอกจริงๆมีนกหลายแฮง นกมันจะบินว่อนมันจะฮ้องมันจะย่างเล่นคืออยู่นี่เขานกเขานี่สิบ่มีการ ว่าคนมายิงนกไปกินไปหยังบ่มีเด้อค่ะบ่ มีการว่าสิว่า ฆ่านกฆ่าหยังพู้นเขาจะมี3เดือนใกล้ๆปีใหม่ค่ะเขาจะมี3เดือนเนาะค่ะเนาะ มี3เดือน จะมี3เดือนช่วงนั้นเขาจะล่าสัตว์ได้ค่ะ ก็มีหมู่คนรู้จักกันแฟนเพิ่นอยู่คุรุเนาะค่ะนะแฟนเพิ่นเป็นคุณครู แฟนน้องมุกเอ่ยชื่อซะ แฟนน้องมุกเพิ่นน่ะสิไปกับเพื่อนเพื่อนเพิ่นไปล่าสัตว์ ได้กวางเด้ค่ะแต่ว่าก็บ่เคยไปเบิ่งนำเนาะแต่ว่าน้องมุกเลาเคยไปเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่จักบ่เคยไปเพิ่นว่าอู้มีแต่ตัวใหญ่ๆเขาเจ้าไปล่ากันก็สิมีหมาล่าอิหยังไปนำสิว่าเฮ้อนอกเรื่องไปบัดนี้กลับมาค่ะกลับมา หลังจากนั้นแล้วกลับมาอยู่บ้านอีก 2-3 มื้อถ้ามันวันธรรมดาก็แล้วก็พาไปย่าง <coughs> พาหมา2ตัวโอซามากับปิลดิน ตอนนั้นหมายังอยู่ค่ะแต่ตอนนี้หมาอันเฒ่าแล้วตายเบิดแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เพิ่นก็ว่า ฉันจะ พาเธอ ไปหาพ่อกับแม่ตามที่เฮาฟังได้ตอนนั้นคือเฮาบ่ได้ภาษาหยังเลย ฟังได้ว่าสิพาฉันไปหาพ่อกับแม่ ทางนี้ก็ดีใจเนาะว่าคุณสิซื้อหยังไปบ่ล่ะสิซื้ออิหยังคุณก็ไปซื้อก็ว่าจั่งซี้เนาะซื้อหยังไปเยี่ยมเพิ่น เอาแค่ดอกไม้กับเทียนว่าซั่นอิหยังวะ เทียนแบบเทียนมันเขาเจ้าว่าเป็นเทียนน้อยๆแบบ ก็บ่น้อยเนาะก็สิประมาณจั่งซี้ก็มีอันใหญ่เป็นบ้งบักใหญ่ๆประมาณเป็นคืบก็มีเนาะค่ะสีขาวสีแดงแล้วแต่เราสิเลือกเอา เราก็ยังบ่ทันรู้ตอนนั้นบ่ทันรู้ก็เพิ่นก็พาขับรถไปเนาะค่ะเนาะ ขับรถกลับไป ไปฮอด เอ้า มันคือบ่มีบ้านคนมันคือมีโบสถ์เนี่ยคิด ก็ยังบ่ถามคือจักสิถามว่าหยังคือเฮาเว้าภาษาบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็เลยว่า ลงรถว่าซั่นเลาว่าน่ะก็เลาก็ถือเอาดอกไม้กับเทียนก็ย่างมานำกันเอาคนคือเป็นสีซุ่มๆหลายๆเอ้ามันบ่แม่นเดะนี่มันอิหยังก็เลยถามเลาว่าอันอิหยังนี่หม้องใดนี่ เลาเลยว่าอันเฮาเต่าสมา เฮาเต่าสมาคือป่าช้า ป่าช้าที่เขาเอาศพ แล้วก็มีโบสถ์แล้วก็เอาศพไปบางคนเขาสิฝังเบิดโลงเลยเนาะค่ะเนาะบางคนเขาก็สิแบบ มีเงินน้อยเขาก็เผาแล้วเอากระดูก ใส่โกศก็เอาไว้ใต้ หินจารึกเป็นชื่อเป็นตระกูลของเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ โอ้ มันเป็นแนวนี้ก็บ่เคยเห็นเนาะคนก็ซุ่มเขาเจ้ากำลังเฮ็ดงานศพอยู่แต่ว่าหม้องที่เราย่างไปหม้องที่ไปหา ป้ายชื่อตระกูลโยกินินเพิ่นน่ะเนาะค่ะเนาะ ก็ย่างสิออกไปไกลๆจากพวกเขาเจ้าจัดงานศพ ก็เลยไปเบิ่งโอ้ก็เลยไปเบิ่งส่องเบิ่งคักๆเขียนว่าโยกินินน่ะตระกูลโยกินินเพิ่นมีไผแหน่เพิ่นก็สิมีชื่อมีหยังสลักอยู่หั้นเนาะเป็นป้ายหินแผ่นใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ ก็เอาดอกไม้ไปวางเอาเทียนไปวางก็จุดเทียน จุดเทียนจุดหยังก็ บ่รู้เลาเว้าบอกแนวใดเนาะค่ะเราก็บ่รู้ บัดนี้ แล้วก็พากลับมาก็เลยคิดโอ้พ่อแม่เลาตายเบิดแล้ว ก็เลยถามเลาว่าพี่น้องคุณอยู่ไสแหน่ถามเลาว่าแบบนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องคุณอยู่ไสแหน่ เลาก็เลยว่าพี่น้องอยู่หั้นอยู่นี่เลาก็ไล่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะทุก เลาก็ไล่ให้ฟังบัดมีพี่คนหนึ่งติดกับเลานั่นแหละ อยู่อีกเมืองหนึ่งขับรถไปประมาณ100กว่ากิโลว่าซั่น ฉันจะพาเธอไปเด้อนี่ว่า เพิ่นก็พาไปหม้องนั้นจักว่าเอิ้นเมืองอิหยังดอกก็ลืมเนาะค่ะเนาะมันโดนล่ะ บัดนี้ ไปฮอด โอ้ยไปเห็นพี่สาวเลาก็สงสารเนาะค่ะเนาะก็อยู่จั่งซี้ล่ะอยู่คอนโดจั่งซี้ล่ะ เลานั่งรถเข็นเลาบ่แข็งแรง เลาเห็นเราเลาก็ดีใจเข้ามากอดเข้ามาบายเบิ่งผมฉันชอบผมเธอทำไมผมเธอสวยจังเลยเพิ่นก็ก็เว้านำ ก็พาไปกินอาหาร พากันไปกินอาหาร ก็กลับมาบ้านกลับมาคุรุ กลับมาคุรุ เราก็เลยว่า เราจะไปพักที่โรงแรมกันนะ ที่นั่นมันมีว่ายน้ำมันมียากุชิมันมีซาวน่า มันมีอาหารอร่อย เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็เลยพาไป ไปอยู่หั้น3มื้อ2คืนเนาะค่ะเนาะ3มื้อ2คืนก็ฮอดมื้อกลับ ลืมพูดไทยค่ะ ขอโทษ ไปพักที่โรงแรมในตัมเปเร่ค่ะ มียากุชิแล้วก็มีสวนว่ายน้ำที่น้ำมันจะเป็นน้ำอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ มีซาวน่า มีอาหารอร่อย สามีก็ได้พาไปพักที่นั่นเนาะค่ะเนาะ3วัน2คืน 3วัน2คืนก็ happy ค่ะ ทุกอย่าง happy โอเค มาดามโอเคมากเลย มาดามโอเค แล้วเพิ่นก็พากลับ ก็ฮอดมื้อกลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะก็เบิด17มื้อ16มื้อมันก็คราวเดียวเนาะค่ะเนาะ แวบๆเดียว ก็ไปขึ้นเครื่องค่ะ ไปเฮลซิงกิแล้วก็มาส่งเนาะค่ะเนาะ ส่งแล้วทุกอย่างตั๋วบินอะไรเรียบร้อยเสร็จ เป็นห่วงเฮาก็ย้านเฮาหิวเนาะก็บ่ได้ว่าเลาดอกเลาก็เฒ่าแล้วเนาะ เขาก็เลยเอากล้วยหอมอะใส่ในกระเป๋าสะพายให้เรา เราก็สะพายเข้าไป เขาก็ว่าให้ถอดเสื้อแล้วเอาเข้าเครื่องให้ผ่านไปตรงที่ผ่านเครื่องเขาจะสแกนนะคะ ก็ผ่าน เสื้อก็ผ่านเข้าไปค่ะ ไปฮอดกระเป๋าแล้วว่าปี๊บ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 แดงขึ้นวาบวาบทุกคนหันมาหาคนที่ผมดำๆคนเดียวที่ยืนอยู่ หน้านี่จืดจลอไปละมั้งแบบหน้าซีดหน้าแบบตกใจแบบ เขาก็แนมแล้วก็ย่างเข้ามา จากตรงนั้นที่อยู่สามคนย่างเข้ามาทั้งหมดเป็นเจ็ดคน เพื่อสิมาค้นเฮาว่าเฮามีอีหยังเครื่องมันถึงห้อง เขาก็ไปหยิบกระเป๋ากลับมา เขาก็บอกว่าอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอ ประมาณสี่ในกระเป๋าอะล่ะค่ะ แต่ก็จักเว้าหยังเนี่ยเฮาเดาเอา นี่ก็เลยบอกว่าเทก็เรียกว่าดูเลยฉันไม่มีอะไร ฉันไม่มีอะไร เขาก็หยิบออกมาทีละอันเนาะค่ะเนาะแป้งพับลิปมัน มาดามสิบ่ค่อยมีอีหยังแต่งหน้าหรอกค่ะ มาดามแต่งหน้าบ่เป็นแบบขี้ร้ายแฮ่งแต่งแฮ่งขี้ร้าย เขาก็หยิบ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 ออกมาเนาะค่ะเนาะหยิบออกมาแล้วว่า มันก็บ่มีหยังก็เบิ่งในซิปน้อยซิปใหญ่ก็บ่มีหยังเขาก็เบิ่งบัดนี้ เขาก็เลยวางไปทีละอย่างวางเข้าไปวางเข้าไป ไปฮอดหมากกล้วยหอมนั่นล่ะค่ะฮ้องอีกอีกอีกขึ้นอีก โอ้ยมันแม่นแล้ว เขาเราพากันหัวส้มเนาะโอ้ยเจ้านี่เอากล้วย เขาก็เลยว่าคุณจะเอาไปกินหรือคุณจะเอาให้ทิ้งว่าซั่นเอาห่าทิ้งโลดว่าซั่นทั้งนี้ย้านเนาะทิ้งเลย ฉันบ่เอาฉันกลัวย้านตอนไปขึ้นเครื่องย้านมันฮ้องอีกเนาะเขาก็เลยทิ้ง โอ้ย นั่นล่ะ เป็นประสบการณ์ที่แบบตื่นเต้นแฮง อีตอนเครื่องมันฮ้องแดงๆ น่ะ ก็โอ้ย คือจั่งบ่มีอิหยังในกระเป๋า เป็นหยังคือดังมีบๆ เนาะค่ะเนาะ เป็นประสบการณ์ที่แบบ 16 17วันที่มาเยี่ยมชมฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ มาเที่ยวตามบัตรเชิญพ่อใหญ่ นั่นล่ะค่ะ คือประสบการณ์ของคนเฮาที่มันบ่ฮู้ มันก็ได้ฮู้ไว้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอจบคลิปนี้เนาะค่ะ เว้ายาวไปหลายก็อัปโหลด มันก็บ่ค่อยอยากอัปโหลดเนาะค่ะเนาะ YouTube นั่นแหม ก็สิขอเว้าสั้นๆ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ คันจั่งใดก็ขอขอบคุณเด้อค่ะ ขอขอบคุณกับการติดตามมาดามฝรั่งขี้นก ฝั่งฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ คันจั่งใดคันมีอันใดผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อค่ะเด้อ พร้อมที่สิปรับปรุงแก้ไขทุกสิ่งอย่างค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ